ลูกคือความสุขของพ่อแม่และครอบครัว แต่การจะมีลูกสักคนนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้จ่ายแค่ทีเดียวจบ แต่เป็นค่าใช้จ่ายระยะยาวที่ต้องมีตลอดระยะเวลาที่ลูก ยังดูแลตัวเองไม่ได้ มาดูกันว่าแต่ละช่วงวัยของลูกเนี่ยมีค่าใช้จ่าย อะไรที่ต้องเตรียมไว้บ้างนะครับ ตั้งแต่ฝากครรภ์จนถึงคลอดบุตรครับ ค่าใช้จ่ายในการมีลูกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่การฝากครรภ์โดยทั่วไปแล้ว ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลรัฐครับจะน้อยกว่าโรงพยาบาลเอกชนหลายเท่านะครับ อาจจะต้องดูถึงความสามารถในการจ่ายของเราด้วย รวมถึงพิจารณาความสะดวกในการเดินทาง เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางตลอดช่วงฝากครรภ์นะครับ ส่วนการคลอดนั้นจะมีทางเลือกสองแบบครับ คือคลอดแบบธรรมชาตินะครับ ที่จะมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าและการผ่าคลอดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับระยะเวลาของเด็กช่วงแรกเกิดครับ ช่วงเวลานี้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่หลายเรื่องครับ ทั้งเรื่องของอุปกรณ์ที่ต้องตระเตรียมนะครับ ตั้งแต่เสื้อผ้าอาหารนะครับของใช้ต่างๆ เบื้องต้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ในระยะแรกเกิดนี้ครับ เด็กบางคนอาจจะมีอาการร่างกายที่ไม่แข็งแรงครับ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะครับ ซึ่งค่ารักษาก็เป็นไปตามอาการนะครับ นอกจากนี้ยังมีวัคซีนต่างๆที่จะต้องฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ค่าอาหารในช่วงของเด็กแรกเกิดเนี่ยจนถึงหกเดือนเนี่ย อาจจะกินแค่นมแม่เพียงอย่างเดียวนะครับ จึงอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนนี้มากนักนะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะมีค่าอาหารเพิ่มขึ้นมานะครับ เฉลี่ย สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ต่อมาครับในช่วงวัยเรียนครับเป็นช่วงเวลาที่มีค่าใช้จ่ายเยอะที่สุดครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีนะครับ ค่าใช้จ่ายจะมากและน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประเภทโรงเรียนที่ลูกเข้าไปศึกษาครับ ในส่วนของการมองหาตัวเลือกโรงเรียนที่เหมาะสมกับลูกและสถานะทางการเงินของครอบครัวครับ ควรคำนึงถึงเรื่องของอัตราเงินเฟ้อทางการศึกษานะครับ ที่ค่าเทอมนั้นอาจจะปรับสูงขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ เพื่อนำมาเป็นตัวกำหนดค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะเกิดขึ้น เพื่อให้สามารถวางแผนการเงินสำหรับการศึกษาลูกได้อย่างเหมาะสมนะครับ ต่อมาครับค่าเลี้ยงดูรายเดือนครับ นอกจากค่าเรียนแล้วยังมีค่าเลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้าชุดนักเรียนนะครับ ค่าเครื่องใช้ต่างๆ ไปจนถึงค่าขนม อาจจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายของลูกนั้นเนี่ยมีมากมายครับ และ ใช้เวลาในการดูแลเนี่ยระยะยาวมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ การวางแผนทางการเงินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สนใจครับวางแผนทางการเงินนะครับ ปรึกษากันได้ฟรีๆนะครับ ผมสแกน คิว อาร์ Code นี้มาคุยกันนะครับ และพบกับ Cool Bump ได้ใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ